เฮ้ยเสียงดีอ่ะ
เขียวเขียว เป็นหมาจรจัดใช่ป่ะไม่ใช่หมาวัดใช่ไหม
ร้องอีกร้องอีกร้องอีก
โอเค
The way of the sword forbids killing. Killing is not the way.
อ่า ผมว่ามันต้องมีคนโวยวายอะ เดี๋ยวนะมันต้องมีคนโวยวายอะ มีใครโวยวายไหมเนี่ยมีหมอเปล่าหมออยู่ไหมถ้าหมอไม่อยู่ขออนุญาตกดศพนะ โอเคหมอไม่อยู่เลยนะหมออาจจะตายไปแล้วหรือหมออาจจะเป็นบทปลอมนะ โอเค ตามนั้นเจอศพโหวตศพเลยนะเพราะว่ามันมี ไอ้อะไรนะมีผู้คุมวิญญาณ อ๋ออยู่โอเคงั้นก็ดูดีๆหน่อยนะ
ใครมาปาดนักร้องแล้ววะเราจะมาฟังเพลงสักหน่อย เอ้ยแต่เมื่อกี้เราเห็นไอ้เขียวไอ้เขียวมันเพิ่งสวนกับเราไอ้ตรงนี้เองนะตรงสามแยกอ่ะเพราะว่าตอนแรกอ่ะขึ้นไปจะไปเปิดไฟแต่ว่าไฟติดแล้วไอ้ตอนที่ไฟติดอ่ะอยู่หน้าห้องไฟอยู่กับสีเงินหรือสีขาวไม่รู้อะ แล้วก็เดินลงมาสวนกับสีเขียวว่าเขียวมันเพิ่งเดินขึ้นไปจากไอ้ตรงสามแยกมันออกมาจากห้องปฏิกรณ์อ่ะตรงทางเดินล็อกเกอร์อ่ะ
ผม แดงเขียวเปิดไฟแล้วก็อีกสีนึงจำไม่ได้
ก็มีอะไรนะสีเหลืองกับสีอะไรอะเดินคู่กันไปอ่ะ ส่วนสีขาวอยู่กับเรา
เราก็อยู่ห้องไฟแล้วก็เดินเข้าห้องควบคุม แดงอยู่กับใครไม่รู้ ข้างในนั้นน่ะแล้วก็เดินลงมาเจอสีเขียวตรงทางแยก แล้วมันไปตายที่ไหนก็ไม่รู้
ไฟจะดับอะเราอยู่กับสีเงินเออเราก็เดินไปตรงทางเดินรูปส้มแล้วสีเงินหายไปไหนไม่รู้ เราก็เลยเห็นมิ้นท์เราก็เลยไปกับมิ้นท์อะที่ห้องประชุมเราก็อยู่กับมิ้นท์แล้วก็แดง
ไอ้เขียวมันโดนพัสดีล็อกเปล่า
ไม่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 ผมนี่แหละพัสดี
เอ้า สีเงินทำอะไรอะ เอ้า ไอ้แดงแดงตายแล้วน้ำเงินวิ่งหนีอะน้ำเงินบทอะไรอะ
เราเอาน้ำเงินไปเพราะแดงมันบอกอยู่ว่ามันเป็นพัสดีอ่ะ เฮ้ยแป๊บหนึ่งมันไม่มีนายอำเภอมันมีแต่ทหาร เป็นทหารเหรอ ใช่เหรอ
ผมเหรอผมเป็นหมอผมจะไปเอาศพแดงแล้วก็ผมอยู่ข้างบน แถวห้องไฟ
ไม่ใช่ไอ้เงินไม่ใช่ทหารทหารอยู่นี่ทีแรกกูเป็นโจร กูไปขโมยใครก็ไม่รู้แล้วกูก็ได้บทมากูเป็นทหารผ่านศึก
แล้วสีแดงเดินใกล้ใคร เมื่อกี้เพิ่งเห็นกับสีแดงอย่างเงี้ย ตรงไอ้ทางแยกแล้วเราก็เดินมาตรงจะเข้าห้องปฏิกรณ์
ไอ้โง่ขโมยอะไรล่ะเว้ย
ชมพูปัดกูทำไม
ไอ้เหลืองขโมยบทเราอ่ะเออไอ้โง่เอ้ยเสือก็ชนะเว้ย
เอาเมื่อกี้ทอยศมันโดนมันเปล่าแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ถ้าเราไปขโมยทรยศมาแล้วทำไมมันไม่ชนะวะ
อ๋อ เราเป็นคนป่าเธอ